เราสามารถนำคลิปเก่าของเราไปลงในช่องอีกช่องหนึ่งได้ไหม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มีคำถามถามเข้ามาว่าถ้าเกิดว่าเราเคยนำคลิปของเราลงในช่องส่วนตัวของเราไปแล้ว ก็คือเฟซหลักส่วนตัวของเรา ถ้าเราจะนำคลิปนั้นไปลงในช่องที่เป็นเพจที่เราสร้างขึ้นมาใหม่อีกช่องหนึ่งสามารถทำได้ไหม อันนี้สาวอิ๋วบอกเลยนะคะว่าไม่สามารถทำได้ค่ะ อันนี้จะเป็นการทำที่ผิดกฎค่ะ ไม่สามารถทำได้นะคะเพื่อนๆ คลิปที่เราลงไปแล้วไม่สามารถนำมาลงซ้ำได้ค่ะเพื่อนๆ และสิ่งที่เราควรจะทำได้ก็คือหากเพื่อนๆลงคลิปในช่องหลักไปแล้ว อยากจะแชร์ต่อเพื่อเพิ่มมูลค่า เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มนาทีรับชม สามารถแชร์ส่งต่อไปที่เพจของเราได้ อันนี้ไม่ผิดกฎไม่ละเมิดกฎใดๆ สามารถทำได้ และเพิ่มผู้ติดตามได้จากคลิปนั้นได้ หรือแชร์เพื่อเพิ่มยอดนาทีรับชมได้ อันนี้สามารถทำได้เลย